ในช่วงวิกฤตโควิด -19 โรคอุบัติใหม่ที่แพร่เชื้อกระจายไปทั่วทุกประเทศ ส่งผลให้การใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป โรงภาพยนตร์ก็เช่นกัน สถานที่ที่ให้ความบันเทิงแก่พวกเราต้องหยุดให้บริการลง ทำให้แฟนๆคอหนังที่รอคอยหนังในปีนี้ต้องเซ็งไปตามๆกัน สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 10 อันดับหนังแอคชั่นน่าดูในปี 2021 บางส่วนกัน จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันก่อนดีกว่าครับ อันดับที่ 10 Songbird ไวรัสโควิด 23 ล้างโลก หนังแนวไซไฟระทึกขวัญ ซึ่งไม่ใช่หนังแอคชั่นแต่อย่างใด แต่ที่นำมาจัดอันดับในครั้งนี้เนื่องด้วยเนื้อหาของหนังที่ได้พูดถึงไวรัสโควิด
Beginning thermal scan. 3, 2, 1.
ที่ยังคงเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราอยู่ เราจึงนำหนัง เรื่องนี้มาเปิด
Guards will be arriving in 4 to 6 hours.
หัวคลิปให้ได้ชมกันครับ
You must not attempt to leave your home, or you will be shot on sight.
โดยชื่อผู้อำนวยการสร้างไมเคิลเบย์ แน่นอนครับถ้าพูดถึงชายคนนี้ต้องนึกถึงหนังที่มี Special Effect ชั้นเยี่ยม จากทีม Special Effect ของหนัง Blockbuster แฟรนไชส์อย่าง Transformer และ Fast and the Furious 8 ซึ่งภายในผลงานล่าสุดได้เสริมทัพงาน Visual Effect ระดับฮอลลีวูดจากทีมผู้สร้างหนังดังหลายเรื่อง อีกทั้งยังได้มือ Production Design อย่างเจนนิเฟอร์ สเปนจาก Shazam มาเนรมิตโลกอนาคตปี 2024 ที่โควิด 23 ระบาด ไม่ต้องห่วงเรื่องฉากสุดอลังการในเรื่อง การันตีจากทีมผู้สร้างต้องมีให้เราเห็นกันอย่างแน่นอนครับ โดยระหว่างเขียนบทและเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกัน อยู่ในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดรุนแรง เพราะต้องการภาพและบรรยากาศที่สมจริงมาใช้ในหนัง ซึ่งเล่าเรื่องราวของโลกที่ถูกโรคระบาดเล่นงานจนต้องประกาศล็อกดาวน์ และทุกคนต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องระมัดระวังตัว พร้อมความตึงเครียด โดยบรรยากาศเหล่านั้นถูกนำมาสะท้อนและถ่ายทอดในหนังได้อย่างดีครับ อันดับที่ 9 Jiu Jitsu โคตรคนชนเอเลี่ยน นำแสดงโดยราชาหนังเกรด B อย่างนิโคลัส เคจ ซึ่งมีนักแสดงยอดนักบู๊ชาวไทยอย่างจ่าพนมร่วมแสดงด้วย เริ่มเรื่องมาพบกับเจค บาร์นส์ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมสูญเสียความทรงจำไป
Must have been a pretty bad fall.
ก่อนได้รับความช่วยเหลือจากไวลีและเหล่าภาคีนักสู้ยิวยิสูเก่าแก่ ซึ่งดูเหมือนว่าชะตากรรมของเขาจะเกี่ยวโยงอยู่กับศึกการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับแบล็ก
The chosen jiu-jitsu. If he doesn't get it, he stays and he kills everything. That is alien politics 5 through 15.
ผู้รุกรานจากต่างดาวที่แข็งแกร่งและมาพร้อมเทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำ เหล่าโคตรคนมหาปลัยจึงต้องผนึกกำลังชนศัตรูจากต่างดาว โดยวิชาศิลปะการต่อสู้ โดยมีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพัน อันดับที่ 8 Skyline 3 สงครามถล่มจักรวาล หนังภาคต่อมนุษย์ต่างดาวบุกโลกที่มีภาคแรกมาในปี 2010 กับ Skyline
Rose Corley, General wants to see you.
สงคราม Skyline ดูดโลก และภาคที่ 2 ในปี 2017 กับ Beyond Skyline อสูรท้านรก ที่มีฉากถ่ายทำที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยครับ กลับมาในภาคต่อนนี้จะพูดถึงหลายปีผ่านไป ภายหลังจากที่มนุษย์ต่างดาวบุกโลก อดีตผู้รุกรานจากนอกโลกได้เปลี่ยนชีววิทยาของตน เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบสุข แต่เมื่อไวรัสร้ายปรากฏขึ้น มนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ก็เริ่มเปลี่ยนกลับไปสู่การล่าฆ่ามนุษย์โดยไม่อาจหยุดยั้งได้
What is it?
They're surrounding us.
เพื่อกอบกู้โลกกัปตันโรสดอลลี่ลูกครึ่งมนุษย์เอเลี่ยนผู้มีพลังพิเศษ ต้องนำทีมทหารชั้นยอดออกปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายสุดขอบอวกาศณดาวเคราะห์ของเอเลี่ยนสุดอันตราย อันดับที่ 7 Shadow in the Cloud ประจันบานอสูรเวหา นำแสดงโดยสาวน่ารักสุดเซ็กซี่ที่กำลังมาแรง Chloe Grace Moretz เริ่มเรื่องมาอยู่กันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กัปตันมอสการเรตเข้ารวมกับลูกเรือชายล้วนประจำเครื่องบินทิ้งระเบิด พร้อมพัสดุลับสุดยอด พร้อมกับผู้หญิงที่อยู่ในเที่ยวบิน
I'm supposed to guard this.
I'll guard it for you.
Contents are confidential.
และยังมีบางอย่างที่น่ากลัวซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังฉีกสะบั้นอยู่ที่ใจกลางเครื่อง ระหว่างการซุ่มโจมตีทางอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ประกอบกับความชั่วร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน หมอต้องช่วยชีวิตลูกเรือผู้เคราะห์ร้ายและปกป้องพัสดุลึกลับด้วยชีวิต
Welcome back to the party, baby.
Strap in.
Yes, ma'am.
อันดับที่ 6 Chaos Walking จิตปฏิวัติโลก ค้นพบโลกใบใหม่ไปกับหนุ่มน้อยสไปเดอร์แมนหรือทอมฮอลแลนด์ ไปสู่อนาคตที่ไม่มีใครหนีพ้นอานุภาพแห่งเสียง จะเป็นอย่างไรถ้าโลกอนาคตดิสโทเปีย สังคมตกอยู่ในสภาวะสงคราม และได้เกิดเชื้อโรคแปลกประหลาดที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตเพศหญิงจนหมดสิ้น ส่วนผู้ชายทุกคนที่เหลือจะไม่สามารถควบคุมตัวได้ ทุกความคิดในหัวจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ หรือที่เรียกมันว่าเสียงคิด
You better watch your noise.
Snake. Snake. Snake.
จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีผู้หญิงคนแรกปรากฏตัว เหตุการณ์นี้จะนำไปสู่เรื่องราวแห่งการผจญภัยค้นหาคำตอบสุดลึกลับเพื่อหยุดยั้งภัยร้ายครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึง
Thousands.
Come on. I am Ty Hewitt. Be a man. Fight.
Be quiet. I'm trying, I'm trying.
Come on. Fight. Fight.
อันดับที่ 5 The Marksman คนระห่ำพันระอุ กลับมาไล่ล่าสุดเดือดอีกครั้งกับป๋าเลียมนีสัน นักแสดงนำที่รับบทจิมแฮนสัน อดีตทหารเรือที่หนีความวุ่นวายมาใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มนอกเมือง แต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป เมื่อจิมได้พบกับสองแม่ลูกที่เข้าไปพัวพันกับกลุ่มนักค้ายาที่กำลังไล่ล่าตามเอาชีวิตของทั้งคู่
I come here to take the woman and the boy.
จิมจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือทั้งสอง การปะทะกันของอดีตนาวิกโยธินยอดฝีมือ และแก๊งค้ายาอาวุธครบมือจึงเปิดฉากขึ้น อันดับที่ 4 Boss Level บอสมหากาฬฝ่าด่านนรก นำแสดงโดยดาราหนังแอคชั่นสุดมันแฟรงค์กริลโล ซึ่งมารับบทรอยพาวเวอร์ที่ต้องตกอยู่ในเรื่องราวสุดโหดแบบไม่รู้จบ
And now every day is the same. Seriously.
ทุกเช้าเขาต้องตื่นมาเพื่อโดนนักฆ่ามืออาชีพล่าและฆ่าในหลากหลายวิธี ทั้งโดนมัดระเบิด ตัดหัว โดนรุมยิง หรือโดนดาบแทงตาย โดยที่เขาก็ไม่รู้เหตุผล รอยจึงต้องหาคำตอบนี้ให้ได้ว่าทำไมเขาจึงติดอยู่ในวงจรสุดโหดแบบนี้ เพื่อการหาคำตอบรอยจึงต้องรีเซ็ตตัวเองในทุกวัน และหาทางเอาตัวรอดจากการโดนล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ซ้ำๆไปเรื่อยๆ อีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง
Someone's been the busiest little beaver.
I've been waiting for this for a long time.
อันดับที่ 3 Black Widow เตรียมเปิดจักรวาลมาเวลกับหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์กับฮีโร่ตัวแม่แห่งมาเวลอย่างสกาเลตโจแฮนสันหรือนาตาชาโรมานอฟ กลับมาทำลายล้าง Red Room โครงการที่จะเปลี่ยนหญิงสาวให้เป็นนักฆ่าที่มีทักษะสูง ซึ่งหนึ่งในผู้ถูกฝึกในโปรแกรมฆ่านี้คือเยเลนา
We're still both trained killers.
ครอบครัวของเธอที่เปิดเผยว่ายังมีเด็กสาวอีกมากมายที่ยังอยู่ในโปรแกรมฝึกนี้ ซึ่งผู้ควบคุมโครงการนี้คือ Taskmaster
I'm done running from my past.
วายร้ายหน้าใหม่จาก MCU ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหน้ากากที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่รวดเร็วอีกด้วย
Who the hell is that guy?
อันดับที่ 2 Godzilla vs. Kong การปะทะกันของสองราชันยักษ์ใหญ่ระหว่างไททันและมอนสเตอร์กำลังจะอุบัติให้โลกต้องจารึกทุกยุคทุกสมัย โชคชะตาของโลกมนุษย์ก็ถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย เริ่มต้นด้วยการเดินทางเสี่ยงอันตรายเพื่อตามหาบ้านที่แท้จริง หนึ่งในผู้ร่วมเดินทางนั้นคือเจีย สาวน้อยกำพร้าที่มีสายใยมิตรภาพอันแข็งแกร่ง
She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same.
โชคร้ายที่พวกเขาดันเลือกเดินทางที่นำไปสู่การเผชิญหน้ากับกอดซิลลาที่กำลังเกรี้ยวกราด เกิดเป็นความพินาศไปทั่วโลก แท้จริงแล้วศึกสังเวียนของสองยักษ์ใหญ่ในตำนานครั้งนี้ถูกบงการด้วยอำนาจปริศนา และเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใจกลางของโลกมนุษย์เพียงเท่านั้น
It's Godzilla.
Give it 100, never nothing less. We coming, you already know the rest. We never settle 'cause we know it best. Move on attack, leave you at
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
There is something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war. And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gon' stop for me. Here we go.
Kong bows to no one.
Here we go.
อันดับที่ 1 Fast and the Furious 9 เร็วแรงทะลุนรก เรียกได้ว่าเป็นหนังแฟรนไชส์ที่มีเสียงตอบรับที่ดีมากจนมีภาคต่อถึง 9 ภาค โดยเริ่มภาคแรกได้กำเนิดมาในปี 2001 เป็นหนังที่มีผู้ชมติดตามภาคต่อเป็นจำนวนมาก เนื่องด้วยกระแส #JusticeForHan
Hey guys. Surprise.
Nice clubhouse.
ที่นอกจากจะเติมเต็มความฝันของเหล่าแฟนๆที่จะได้เห็นฮานกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง หนัง Fast 9 ยังเต็มไปด้วยความระทึกใจที่มากกว่าการซิ่งรถบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นฉากรถไต่ลวดข้ามภูเขา
Oh, hell no.
การประสานกันระหว่างเครื่องบินกับรถซิ่ง และฉากซิ่งรถสุดมันน่าตื่นตาตื่นใจที่ไปไกลเกินกว่าแฟนๆจะจินตนาการได้ทั้งหมด ส่วนจะบู๊สนั่นหรือซิ่งรถมันขนาดไหนต้องรอติดตามกันในปีนี้ครับ
Just caught up to me. Been a long time down.
10 อันดับนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนังแอคชั่นน่าดูในปี 2021 ที่เราเอามาฝากให้คุณผู้ชมดูนะครับ คลิปต่อไปยังมีหนังที่น่าสนใจอีกมากมายมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูอีกแน่นอน สุดท้ายนี้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบันจะยังคงไม่ปกติ อาจจะมีหนังบางเรื่องถูกเลื่อนฉายออกไปจนถึงปีหน้า แต่คุณก็ยังสามารถติดตามคลิปของพวกเรา Doo Di Waa ในคลิปต่อๆไปได้เลยครับทางเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ สวัสดีครับ